สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะพามาดู การยกถังนะครับไม่รู้ว่า จะถึงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหลังนะครับที่ว่าผมนอนบูมไปเนี่ยมันติดถังแล้ว ถ้าอยู่ประมาณสัก สามสิบสี่สิบเซนนะครับ จะโดนขอบถังนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูฝั่งโน้นนะฮะ ฝั่งโน้น ว่ามันจะ พอทำได้ไหม จะพาไปดูระยะถังด้วย โอ้โห ไฟย้อนแสง โอ้ได้นะฮะเนี่ย ตอนนี้ผมยกได้สี่ตันนะตอนนี้ แผ่นประมาณสองตันเกือบสามตัน เห็นแต่ปลายบูมนะครับเลยเลยถังมาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะดูแผ่น มันจะเป็นแผ่น แผ่นตัวถ้านับนับจากตัวนี้นะครับ หนึ่งสองสามนะครับแผ่นเป็นแผ่นตัวนั้นนะตัวที่สามอ่ะ แผ่นตัวที่สามนะครับ นับจากตรงนี้นะฮะหนึ่ง หนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นถ้านับจากข้างบนก็หนึ่งสองสามแผ่นที่สี่นะฮะ เป็นแผ่นที่สี่ มุดวิด ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์กลางนะฮะ เลยถังมาประมาณเมตรหนึ่ง อันนี้ ไม่ได้ ถ่ายให้ดูวิธีการประกอบนะครับแต่ไปมาดูวิธี วิธียก เมื่อเช้านี้ก็ให้ แมคโครนะครับมาปรับดินให้หน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาแผ่นโล แผ่นเพจ มาลง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับใหม่นะฮะแต่ว่าถามว่าแน่นไหมตรงนี้มันเป็นดินเก่าแค่ขุดจากตรงนู้นนะครับ มาเสริมตรงนี้หน่อยหนึ่งเพื่อให้ระยะการยกนะครับเนี่ยห่างจาก ดูจากตีนช้างนะสังเกต มันห่างจากไอ้ ขอบ slope ไปประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ฝั่งโน้นก็ประมาณสองเมตร แต่ฝั่งโน้นจะนิ่มหน่อยนะครับแต่ว่าเรากินระยะมาประมาณ เรากินระยะมาเยอะอยู่ น่าจะได้อยู่ครับ คิดว่าน่าจะได้อยู่ ตั้งบูมมาหน่อยตอนนี้ผมยืดบูมสุดเลยนะฮะ เดี๋ยวเขาจะพาไปดูว่า ยืดบูมสุดเนี่ย จะยก พิกัดน้ำหนักได้เท่าไหร่ ในห้องคอนโซลก็จะรกหน่อยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ตอนนี้ให้ สี่ตันหนึ่งนะฮะ ผมจะกดเป็น ตัวรอกสองนะฮะรอกใหญ่ถ้าผมกด รอกเล็กก็ได้สามตันหกนะฮะ กดรอกสองได้สี่ตันหนึ่ง เราจะไปดูชิ้นงานว่าเขาจะ ไอ้ยก น้ำหนักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเล่าให้อีกทีหนึ่ง ไม่เอาตัวนู้นก่อนนะเอาตัวนี้ก่อน เดือดร้อนสุดๆเดือดร้อนสุดๆเลย
ค่อยเบรกเบรก เบรก ค่อยเบรกพี่ค่อยเบรก เบาๆนะครับเบาๆ ค่อยเบรกเบรก เบรก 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 เบรกพี่เบรก ค่อยเบรกค่อยเบรก เบรก ค่อยเบรกพี่ เบรก เรื่อยเรื่อย โอ้โทษพี่โทษโทษ อ่าเบรก เบรก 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 เบรกเบรกอะไรพี่ เบรกเลย เบรกเลย ไอ้เครนขวาเข้าเลย เครนขวาเข้าเลยลอยหาทางเลย
ที่ไม่สวิงเข้านะครับ เพราะว่า กำลังหดบูมกลับมา เพื่อให้ได้ระยะในการยกนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ตั้งบูมสุดนะครับ ตัวนี้ตัวแผ่นนี้จะ
โอ้ครับตอนนี้มันยาวเลยนะ
วางใกล้ๆนะครับ ก็เลยต้องหดบูมมา
ว่าอยู่ยาวไป
ให้เหลือประมาณ สามสิบ เซน สามสิบ เมตรครับ
ไปพี่ขวาไปขวาไปตั้งไว้พี่ อ่าไปเรื่อยๆพี่ขวาไปเรื่อยๆ ขวาไปเรื่อยๆพี่ขวาไปเรื่อยๆ ขวาไป ขวาไปเรื่อยๆขวาไปเรื่อยๆพี่ อ่ะพี่ขวาไปขวาไปพี่ขวาไป ขวาไปเรื่อยพี่ขวาไปเรื่อย ขวาไป ขวาไป อ่ะพี่ขวาพี่พี่ขวาไปเรื่อย อ่ะพี่พี่พอก่อนพี่พอก่อน พอก่อนพี่พี่พอก่อนพอก่อนพอก่อน อ่ะพี่ซ้ายเข้ามาก่อนพี่ซ้ายเข้ามาก่อน ซ้ายเข้ามาก่อนซ้ายเข้ามาก่อน เอา ไปพี่ขวาไป ขวาไปเรื่อยพี่ขวาไปเรื่อย ขวาไปเรื่อยพี่พอ อ่ะพี่เลี้ยวลงมาช้าๆทีนี้ ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ ลง อ่าลงมาเรื่อยๆพี่ลงมาเรื่อยๆลงมาลงมา ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆพี่ ลงมาเรื่อยๆลงมา ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาลง ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาพี่ลงมา อ่ะลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆพี่พอพอพอ พี่ขวาอีกพี่ขวาอีกพี่ขวาไปห้าสิบเซนพี่ ห้าสิบเซน อ่าโอเคพอพี่ลงมาเรื่อยๆพี่ ลงมาเรื่อยๆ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 พอพี่พอ อ่ะพี่ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมา ลงมาพี่ลงมา ลงมา ลงมา ลงมาพี่ลงมา ลงมาลงมา ลงมา ลงมาพี่ ลงมา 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 ลงมาพี่ลงมา ลงมาพี่ลงมา ลงมาพี่พอ อ่าพี่ลงมาเลยทีนี้ ลงมาทีนี้ลงมาเลยเลย ลงมาพี่ลงมา ลงมาเลยเลยพี่ ลงมาพี่ลงมา ลงมาเลยเลย ลงมาเลยเลยพี่ ลงมา ลงมา โอเค เอาพี่เรือลงนี่พี่ ลงมา ลงมาเลยพี่อ๋อ
ผ้าใบคัดกับไอ ตัวลูกตั้งนะครับ แต่ก็ลงได้เรียบร้อยครับ